อ้าวส่วนอุณหภูมิการเมืองที่มหาสารคามดินแดนแห่งตักกศิลาเมืองแห่งการศึกษานะฮะดูเดือดเลือดพล่านอุณหภูมิเท่าไหร่ดีครับแหมเรามาสแกนดูพื้นที่ฟังพี่เปาสังเคราะห์กันเลยดีกว่านะฮะเข้ามหาสารคามครับ
ครับร้อนแรงครับเมืองตักกศิลานครเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่มนต์ขลัง ต้องปูพื้นก่อนนะครับว่าในการเลือกตั้งคราวที่ผ่านๆมาพอมีเจนใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยก็คึกคักโดยเฉพาะอย่างยิ่งตักกศิลาเนี่ยมหาสารคามเป็นจังหวัดที่ถือว่ามีนักศึกษาเป็นจำนวนมาก นักเคลื่อนไหวก็มีจำนวนมาก ตรวจสอบกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมืองตักกศิลาหรือจังหวัดมหาสารคามเนี่ยมีจำนวนห้าเขตเลือกตั้งครับ แล้วก็ผลปรากฏ พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็กวาดไปทั้งห้าเขตเลือกตั้งเลย
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งก็ไม่เกินความคาดหมายเพราะว่าที่นี่เนี่ยคือมันใกล้กับกาฬสินธุ์ร้อยกันกาฬสินธุ์
อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็พื้นที่บริเวณนี้เขาก็จะนิยมพรรคเพื่อไทยแต่ว่ามาดูในการเลือกตั้งคราวนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานในเรื่องของนโยบายในด้านต่างๆปี
อืม อืมอืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้ครับตักกศิลา มีจำนวนหกเขตเลือกตั้ง
โอ้เพิ่มมาเขตหนึ่ง
ประชากรเพิ่มขึ้นครับคงจะมีนักเรียนนักศึกษาเข้าไปเพิ่มหรือว่ามีการผลิตจำนวนประชากรออกมา
อืม ครับ
แล้วก็โตทันใช้แล้วก็ผลก็ การเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยจำนวนผู้ที่สมัครลงมาเนี่ยมีจำนวนสิบหกพรรคการเมืองครับ จากจำนวนผู้สมัครทั้งหมดหกเขตเลือกตั้งแปดสิบสี่คนครับพี่หมูครับ
ครับ
เราไปเจาะกันในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งกันเลยดีไหมครับ
ดีครับ
ครับเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นเขตเลือกตั้งที่ใหญ่ ใหญ่จริงๆเพราะว่าใช้เพียงแค่อำเภอเดียว คืออำเภอเมืองมหาสารคามสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์มีเสียงตรงนี้นะครับ
โอ้โหอำเภอเมืองอำเภอเดียวเลยอ๋ออ๋อเชิญฮะ
จำนวน ครับอำเภอเดียวเลย
อ่า
จำนวนผู้สมัครเนี่ยมีจำนวนสิบหกคน
อืม
ซึ่งพอไปตรวจสอบมาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องไปดูว่ามีใครแข่งขันกันบ้าง
เอาตัวเต็งเลยตัวเต็งเอาตัวเต็งแล้วใครชิงแล้วก็ใครสอดแทรกเอาแค่สามเบอร์พอ
เขตนี้ ครับยืนยืนพื้นเลยนะครับว่าแชมป์เก่าเนี่ยเพื่อไทยคู่ชิงเนี่ยเป็นพลังประชารัฐ
อ๋อ
แล้วก็ตัวสอดแทรกเนี่ยก็มีไทยสร้างไทย ส่วนตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งอันนี้ผมแถมให้ก็จะเป็นในส่วนของพรรคก้าวไกล ตรวจสอบครับแชมป์เก่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคุณหมอนายแพทย์กิตติศักดิ์คณาสวัสดิ์คนนี้เป็นอดีตสสพรรคเพื่อไทยในสมัยที่แล้วเลยนะครับซึ่งนายแพทย์ใช่ครับ
คนนี้นะขึ้นหน้าจออยู่นี่นะอ่าอ่า
คนคนเนี้ยแหละครับ
อ่าอ่า
นายแพทย์กิตติศักดิ์คณาสวัสดิ์เนี่ยพอไปตรวจสอบมาก็เติบโตมาจากครอบครัวนักธุรกิจแต่ว่าส่วนตัวนั้นนายแพทย์กิติศักดิ์นี่เป็นคุณหมอสูตินารีแพทย์นะครับแต่ว่าชอบการเมืองก็เลยหันเหชีวิตมาสู่สนามการเมืองเริ่มต้นจากการเมืองท้องถิ่นครับเคยเป็นนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ส พันห้าร้อยหกสิบสอง เลย แล้วก็เลยลงสนามเลือกตั้งสสในปี หกสอง ในนามพรรคเพื่อไทย
อืม
คนนี้ได้คะแนนจากประชาชนถือว่าเยอะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็ยังคงมีการลงสมัคร แล้วก็ยังชูในเรื่องของนโยบายในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ซึ่งก็จะต้องมาตรวจสอบกัน เพราะว่าคู่ท้าชิงรอบนี้เป็นของพรรคพลังประชารัฐ พรรคนี้เขาส่งทางด้านคุณทองหล่อพลโคตรซึ่งเป็น อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็เป็นอดีตโฆษกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ใน สมัยของรัฐบาลของท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร แล้วก็ยังเคยเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตเลือกเอ่อในเขตหนึ่งถึงสองสมัย คนนี้สังกัดแต่เดิมนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยสังกัดพรรคไทยรักไทยตอนที่ได้เป็นผู้แทน
อืม
แล้วก็ยังมีตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย แต่ว่าก็มีการถูกตัดสิทธิ์ครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ซึ่งต่อมาก็ได้ลงสมัครนายกอบจ.แต่ก็ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ครั้งนี้ก็เลยมีคนมาจีบครับพี่หมู
อืมลุงป้อมไปจีบนะเออ
มีผู้ใหญ่มาจีบ คงจะไปจีบกัน แล้วก็เลยลงพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนเนี้ยก็ลงพื้นที่สม่ำเสมอเลยยกให้เป็นคู่ชิง
อืม
ส่วนตัวสอดแทรกเนี่ยในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งของสารคามเนี่ย ยกให้พรรคไทยสร้างไทยครับ คือนางสาวนงลักษณ์ครับนงลักษณ์
อ่ะคนนี้
ทุงจันทร์ซึ่งเป็นอดีตนักจัดรายการวิทยุ ก็สนใจการเมืองครับเลยเข้ามาลงการเมืองท้องถิ่นและมีตำแหน่งด้วยมีตำแหน่งเป็นสอบจ.ของมหาสารคามติดต่อกันถึงสามสมัย ซึ่งก็จากนั้นเนี่ยก็สนใจการเมืองครับแล้วก็ได้ลงไป
อืม
ปีหกสองเนี่ยลงสมัครในนามของพรรคพลังประชารัฐแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในช่วงปีหกห้าก็ไปสังกัดในส่วนของพรรคอนาคตไทย แต่สุดท้ายก็เลยตัดสินใจ ที่จะลงสมัครพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ครับตอนนี้ก็บอกว่าคนนี้ถือว่ายังออกแรงเต็มตัวนะครับก็เพื่อที่จะหวังว่าจะเป็นตัวสอดแทรกแต่ว่าในพื้นที่ของเขตหนึ่งเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นพื้นที่ของนักศึกษา
อืม
อีกพรรคหนึ่งที่เราจะพูดถึงไม่ได้นั่นก็คือพรรคก้าวไกลครับ
อืม
เขาส่งนายธีรวัฒน์พันนะซึ่งเป็นนักธุรกิจ หนุ่มรุ่นใหม่เป็นขวัญใจของคนรุ่นใหม่ครับเนื่องจากจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็บอกไว้แล้วนะครับว่ามีนักศึกษาเยอะแล้วก็คนรุ่นใหม่เยอะ
อืม อืม
คราวนี้ก็เลยตัดสินใจลงแต่ว่าคนนี้เขาเคยลงสมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลขามเรียนนะครับแต่ก็แพ้ไป
อืม อืม
รอบนี้ก็เลยจะมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งซึ่งในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนี่ผมก็อยากจะบอกนะครับว่าตัวเต็งเนี่ยคงจะยกให้ในส่วนของนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์พรรคเพื่อไทยครับพี่หมูครับ
อ่านี่คือตัวเต็งนะโอ้ส่วนคู่ชิงก็ อ่านี่พลังประชารัฐแต่ว่าอย่ามองข้ามอีกสองคนนี่ไทยสร้างไทย
ครับ
และก็ก้าวไกลคนนี้อย่ามองข้ามตัวสอดแทรกได้โอ้โหสนุกเขตนี้ฮะ
ครับ ครับ พอเรามาตรวจสอบกันต่อเลยนะครับเขตเลือกตั้งที่สองเนี่ย
ครับ
เขตเลือกตั้งที่สองรอบนี้เขามีการลงสมัครจำนวนสิบหกคนครับ
อืม
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยพื้นที่ของอำเภอวาปีปทุมอำเภอแกดำอำเภอบรบือตรงนี้เฉพาะตำบลหนองม่วงและตำบลยางและรวมไปถึงตำบล บัวมาศนะครับซึ่ง แชมป์เก่าพูดถึงเลย ในเขตเลือกตั้งที่สองเนี่ยเป็นในส่วนของคุณชัยวัฒน์ ตินรัตน์นะครับไม่ใช่นะคนนี้ไม่ใช่คุณชัยวัฒน์นะครับตินรัตน์แล้วก็ เป็นสสหลายสมัย ของพรรคเพื่อไทย มีอาชีพเป็นนักธุรกิจนะครับก็ในส่วนของสายรับเหมาแล้วก็มีเครือข่ายของคนเสื้อแดงเต็มพื้นที่ ซึ่งคุณชัยวัฒน์เนี่ยซึ่งเป็นแชมป์เก่าเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะนิสัยเนี่ยติดดินมีฐานชุมชนที่เหนียวแน่นนะครับ ซึ่งก็พอมาตรวจสอบผู้ท้าชิงเนี่ยก็จะเป็นมาจากพรรคพลังประชารัฐคือคุณสุชาติศรีสังฉายาซัดดำอีสานนะครับเดิมทีเนี่ยเป็นอดีตสสมหาสารคามพรรคไทยรักไทย แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่พรรคภูมิใจไทยซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะลงพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ได้มีการลงพื้นที่พบปะชาวบ้านกันอย่างต่อเนื่องมีฐานเกษตรกรทำการบ้านมาอย่าง แน่นหนาเลยทีเดียวส่วนตัวสอดแทรกเนี่ยในเขตเลือกตั้งที่สองคือนายธงชัยครับเบอร์ไทยสงฆ์ คนนี้สังกัดพรรคก้าวไกลแล้วก็ถือว่าเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ครับเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่หวังคะแนนจากพรรคนะครับเพื่อที่จะ
คนนี้ป่ะฮะ ที่เห็นหน้าจอนี้ป่ะฮะอ่าคนนี้นะอ่าอ่าอ่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ถือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็หวังคะแนนจากกลุ่มวัยรุ่นนะครับแต่ว่าในเขตเลือกตั้งที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ฟันธงเนี่ยวันนี้ก็คงจะต้องเป็นตัวเต็งก็ต้องยกให้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยครับพี่หมูครับ
อืม อืม คนนี้นะ
ครับคนนี้อยู่ในเขตเลือกตั้งที่สามครับคนนี้แหละฮะคือเขตเลือกตั้งที่สาม
อ่า
เราตอบมาเลยนะฮะเป็น
อ๋ออ้าวแล้วพรรคพรรคเพื่อไทยเขตเลือกตั้งที่สองอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะ
เมื่อสักครู่นี้ฮะเมื่อสักครู่นี้ คุณชัยวัฒน์
คนนี้หรือเปล่า
ครับครับครับ
อ่าคนนี้ตัวเต็งใช่ไหมพรรคเพื่อไทย
ครับใช่ครับ
ในในเขตสองโอเคนะฮะอ้าวเชิญเชิญต่อเลยฮะ
ครับ ครับเราไปกันที่เขตเลือกตั้งที่สามเขตนี้ต้องคุยกันยาวครับพี่หมู
อืม
เขตเลือกตั้งที่สามเนี่ยเป็นเขตของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย อำเภอนาดูนอำเภอยางศรีสุราษฎร์ รอบนี้มีผู้สมัครจำนวนสิบห้าคน
โอ้
ที่ขึ้นรูปตรงนี้เนี่ยเอ่อน่าจะเป็นรูปเก่านะฮะแต่ตัวจริงผมว่าก็หล่อกว่าเดิม คือคนนี้ <laughs> คนนี้
<laughs> พี่โจพี่โจ
คนนี้แชมป์ครับแชมป์เก่าครับ
พี่โจสารคามอืม
ใช่ครับคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร คนนี้เป็นสสหลายสมัยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยด้วยนะครับ
อืมฮึ
แล้วก็ ประวัติของท่านนี่น่าจะเป็นลูกเจ้าของโรงสีใหญ่แห่งหนึ่งในอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
อืมฮึ
ฐานเสียงพอไปตรวจเช็คมาแล้วแน่นหนาปึกปักเลยนะครับโดยเฉพาะฐานเสียงหลักคนเสื้อแดงแล้วก็กลุ่มผู้นำชุมชนภายในชุมชนที่คอยให้การสนับสนุน แล้วก็ยังครองเก้าอี้ไว้อย่างเหนียวแน่นเลย ที่สำคัญเนี่ย คุณโจ้เนี่ย ถือว่าเป็นสสที่ลงพื้นที่และทำการบ้านหนักหน่วงพอสมควรในช่วงของ โควิด ใครคิดอะไรไม่ออกให้บอกรัฐมนตรีโจ้หรือสสโจ้แต่ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้คะแนนเสียงก็ทุ่มท่วมกันมาถือว่าคู่แข่งเนี่ยก็คือจะกินกันยากแต่พอไปดูคู่ท้าชิงสิครับพี่หมู พอไปดูคู่ท้าชิงเนี่ยปรากฏว่ามาจากพรรคภูมิใจไทย ชื่อผมไม่คุ้นแต่ว่าผมไปคุ้นนามสกุล ชื่อเนี่ยชื่อคุณ รัฐชัย โชคชัยวัฒนากร คนนี้เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของสสสุชาติโชคชัยวัฒนากร ถือว่าเป็นคนหนุ่มนะครับเป็นคนหนุ่มไฟแรงเลยแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเขาบอกว่าพอเรียนจบมาเนี่ยก็มาช่วยงานของสส สุชาติทำการเมืองมาตลอด แล้วก็พอดูหน่วยก้าน ตลอดมาก็คือคุณพ่อเขาเป็นสสนะครับ ทางสสสุชาติเนี่ยก็เลยตัดสินใจให้ลงสมัครรับเลือกตั้ง ประวัติลูกก็ยังมีไม่มากแต่ไปดูประวัติพ่อแล้วกัน ประวัติพ่อที่สนับสนุนลูกลงเนี่ยคุณสุชาติเนี่ยพอตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ย อดีตเนี่ยเคยเป็นสมาชิกของพรรคไทยรักไทย ก็ถือว่าเป็นยุคก่อตั้งนะครับแล้วก็ย้ายมาสังกัดพรรคพลังประชาราช แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มาอยู่พรรคพลังประชาชนก็คงจะกลับมา แล้วก็ถือว่าเติบโตสูงสุดประสบความสำเร็จในพรรคภูมิใจไทยโดยมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี กระทรวงคมนาคม ในสมัยนี้เลยนะครับแล้วก็พอพอหลังจากมีการขยับบัญชีรายชื่อเนี่ยทางด้านของคุณสุชาติก็ยังมาเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทย ก็เหตุผลอะไรไม่รู้แต่ว่าก็ตัดสินใจที่จะปั้นลูกชายคนเนี้ย คุณรัฐชัยเนี่ย ลงแทน ในนามของพรรคภูมิใจไทยซึ่งก็ถือว่าคนนี้เนี่ยเมื่อติดตามคุณพ่อเขาแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาก็บอกว่าในพื้นที่ผมก็ถือว่าลง พื้นที่มาโดยตลอดแต่ว่าในเรื่องของการต่อสู้กันเนี่ยถ้าเกิดว่าจะไปดูเพื่อไทยของเอ่อคุณยุทธพงศ์เนี่ย ก็คงจะต้องสู้กันดุเดือดเลยล่ะสนามนี้ ส่วนใครจะเป็นใครนั้นก็คงจะต้องไปดูที่ตัวสอดแทรกเพราะว่าปัจจัยสองเพื่อไทยกับภูมิใจไทย สู้กันเราก็ต้องไปดูว่าใครเป็นตัวสอดแทรกซึ่งตัวสอดแทรกยกให้กับพรรคพลังประชารัฐครับพี่หมู เขาส่งคุณประสาทพรศรีกงพลี คนนี้เป็นอดีตนายกเทศบาลตำบลนาดูนหลายสมัยแล้วก็บอกว่าเป็นคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาและอนุรักษ์พระบรมธาตุนาดูนนี่ สายหลักก็คงจะเป็นอำเภอนาดูนเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ
ก็คงจะไปไปหั่นคะแนนกันตรงนี้แล้วก็บอกว่าสนใจในเรื่องของการเมือง
ครับ
สุดท้ายเนี่ย แต่ก่อนนั้นบอกว่าเคยที่จะลงพรรคสร้างอนาคตไทยเหมือนกันแต่พอคุยไปคุยมาอาจจะถูกจีบเหมือนกันครับพี่หมู
ครับ ครับ
ก็ ไปลงพรรคพลังประชารัฐฐานเสียงคนนี้ก็ไม่ธรรมดาดังนั้นอาจจะเป็นตัวหารคะแนนดังนั้นในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าผมจะยกให้เนี่ย ก็คงจะต้องไปดูคนเก่าพรรคเพื่อไทยแล้วก็จะต้องไปดูฐานเสียงของพรรคภูมิใจไทยถ้าถามว่าใครเหนือกันผมก็คิดว่าสสเก่านะครับคนเดิมเนี่ยก็คงจะเหนืออยู่บ้างเล็กน้อย
อืม อืมอืม
ซึ่งก็คงจะเป็นเต็งหนึ่งในเขตนี้เพราะว่า ลูกของท่านสุชาติเนี่ยคงจะต้องทำการบ้านอย่างหนักครับพี่หมูครับ
ครับอ่าต่อไปเขตสี่คราวนี้
เขตสี่มีผู้สมัครจำนวนสิบสามคน พื้นที่ก็ประกอบไปด้วยอำเภอบรบือตรงนี้จะยกเว้นตำบลหนองม่วงตำบล ยางแล้วก็ตำบลบัวมาศแล้วก็มีเขตของอำเภอนาเชือกนะครับ เขตสี่เนี่ยเมื่อมีสิบสามคนแชมป์เก่าก็คือพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยครับคนนี้ครับยังส่งคุณสัมพันธ์ยูศิริไปนะครับซึ่งเป็นสสแล้วหลายสมัยพื้นฐานครอบครัว เป็นกลุ่มนักธุรกิจ ในพื้นที่นะครับรับเหมาก่อสร้างและเคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามมาก่อนนะครับ ต่อมาก็ได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกตอนนั้นสังกัดพรรคพลังประชาชน จากนั้นก็ได้ลงเลือกตั้งมาตลอดในนามพรรคเพื่อไทยถามว่าคนนี้ฐานเสียงเป็นอย่างไรถือว่าแน่นไม่ธรรมดานะครับพอไปตรวจสอบคู่ท้าชิงนั้นคือ คุณวิเชียรจงชูวนิช พรรคภูมิใจไทยนำเสนอนำส่งเลยนะครับซึ่งพอไปตรวจสอบพื้นฐานเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจรับเหมาเหมือนกันแล้วก็เป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดมหาดไทย คนนี้เคยลงสมัครสสในปีหกสองนะครับแต่ก็แพ้ไปให้กับนายสัมพัญญูสิริไปแต่รอบนี้บอกว่าทำการบ้านมาเต็มที่
อืม ล้างตาขอล้างตาหน่อย
ภูมิใจไทย ครับ เขาเขาเลยตัดสินใจส่งเพื่อที่จะมาล้างตากันครับ
<laughs> อ่าครับ
ส่วนคู่สอดแทรกตัวสอดแทรกตรงนี้ไม่มีคงจะหั่นกันอยู่สองคนครับพี่หมูครับ
อ่าระหว่างคนนี้กับคนนี้นะฮะเอออ่า
ครับครับ
ต่อไปคราวนี้ เขตห้า
เราไปติดตามกันในเขตเลือกตั้งที่ห้าของมหาสารคามรอบนี้มีจำนวนผู้สมัครสิบสามคนครับก็ไปตรวจสอบพื้นที่ประกอบไปด้วยอำเภอโกสุมพิมานอำเภอกุดลังอำเภอกันทรวิชัยตรงนี้เฉพาะตำบล เขาใหญ่นะครับ ซึ่งแชมป์เก่าเนี่ยแชมป์เก่าคือพรรคเพื่อไทย ก็ยังคงส่งนายจิรวัฒน์สิริพานิชคนนี้เป็นลูกชายของท่านสสประยุทธ์สิริพานิชครับ ซึ่งท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานและก็สวัสดิการสังคม เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยจังหวัดมหาสารคามถึงแปดสมัย แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับตัดสินใจที่จะปั้นลูกชายแล้วก็ถือว่าปั้นได้สำเร็จเลยนะครับเป็นสสไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำงานการเมืองแทนพ่อ ทางด้านคุณจิรวัฒน์เนี่ยเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยเป็นอดีตกรรมการแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็เคยเป็นอดีตรองนายกอบจมหาสารคาม คนนี้ลงการเมืองสนามใหญ่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ได้รับเลือกตั้งในนามพรรคพลังประชาชนและในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปัจจุบันก็มาสังกัดพรรคเพื่อไทยถือว่าฐานเสียงเหนียวแน่นครับพอไปตรวจสอบคู่ท้าชิงแล้วเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเลยครับเขาส่งคุณโกศลคาดพันโนคนนี้ดีกีเป็นอดีตสอบจหลายสมัยครับเคยลงสมัครแข่งกับนายจิรวัฒน์ในปีหกสองแต่ก็แพ้ให้กับนายจิรวัฒน์ไปในรอบนั้นนะครับแต่ว่าถือว่าแพ้ไม่มาก ครั้งนี้ พลังประชารัฐลุงป้อมเขาก็เลยอาจจะตัดสินใจครับส่งให้มาล้างตาอีกครั้งหนึ่งมาลงสมัครใหม่ ซึ่งคุณโกศลเนี่ยบอกว่ารอบนี้พกความมั่นใจมาเต็มที่เพราะว่าลุงป้อมเนี่ยกระซิบมาบอกว่าจะหนุนแบบจัดเต็ม เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะชิงกันอยู่สองคน ดังนั้นเนี่ย ในส่วนของ นโยบายที่คิดใหญ่ทำเป็นกับแนวทาง ก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหาในพื้นที่เนี่ย อะไรเป็นยังไงกระแสจะเปลี่ยนจริงหรือไม่ก็ต้องมาตรวจสอบกันครับพี่หมูครับ
ครับ อืม อ่า อันนี้เขตห้านะฮะ
ครับส่วนเขตเลือกตั้งที่หกเนี่ยมีจำนวนสิบเอ็ดคนนะครับผู้สมัคร พื้นที่ประกอบไปด้วยอำเภอกันทรวิชัยแล้วก็มีอำเภอเชียงยืนอำเภอชื่นชม เป็นพื้นที่ของเพื่อไทยเหมือนเดิมนะครับซึ่งแต่ว่ารอบนี้เนี่ย ถือว่า เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจ อีกเขตหนึ่งเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยส่งคนหนุ่มรุ่นใหม่ ชื่อคุณรัฐนามสกุลคลังแสงนามสกุลคุ้นๆไหมพี่หมู
อ่า คุณลูกชายของพี่สุทินเขาเหรอ
ใช่ครับเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเลยยอดแก้วตาดวงใจของท่านสสสุทินคลังแสงเลย
อ๋อ
รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
แล้วก็เดิมเนี่ย ลูกชายคนนี้เนี่ยนายรัฐคลังแสงเนี่ยเป็นผู้บริหารโรงเรียนเอกชนครับแล้วก็
อ่า
ติดตามคุณพ่อทำการเมืองร่วมกับคุณพ่อมาตลอดรอบนี้ขอโอกาสเลยแล้วก็ คุณพ่อเองเขาก็ให้นะครับให้โอกาสในการลงสนามแทนแทนตัวเองซึ่งก็ บอกว่าต้องการที่จะเข้ามา พัฒนาจังหวัดแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงประเทศซึ่ง ในเรื่องของความสนใจเนี่ยของคนรุ่นใหม่คนนี้บอกว่าเขาเห็นความไม่เป็นธรรมแล้วก็ความบิดเบี้ยวของกฎหมาย
อืม
เลยอาสาเข้ามาพยายามแก้ไข
อืม อืม
ฐานเสียงนี่คงไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเราก็ไปดูคู่ชิงกันแล้วกันที่ยกขึ้นมาเป็นผู้คู่จริงเนี่ยก็ จะเป็น ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยส่งคุณธนกรอุดรพิมพ์ คนนี้ก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านด็อกเตอร์คมคายอุดรพิมพ์นะครับเขตนี้แหละสนุกอีกเขตหนึ่ง
อืม อืม
เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของด็อกเตอร์คมคายอุดรพิมพ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามในหลายสมัยด้วย ดังนั้นพื้นฐานส่วนตัวของธนกรเนี่ย
อืม
แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยในเรื่องของฐานคะแนนแต่พอไปดูฐานชีวิตเนี่ย อาชีพเดิมเนี่ยก็ทำธุรกิจส่วนตัวหลายอย่าง แต่สนใจในเรื่องของการเมืองแต่ว่าก่อนหน้านั้น ธนกรเนี่ยก็เคยลงสอบจสารคามแต่ก็ไม่ได้รับเลือกตั้งนะครับ
อืม
แล้วก็ตัดสินใจที่จะติดตามคุณแม่คือนายก คมคายเนี่ย ติดตามมาตลอดพอเมื่อสบโอกาสก็เลยตัดสินใจลงสมัครแล้วก็ปรากฏว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ส่งเข้าประกวดแล้วก็แน่นอนว่าเขตนี้ ดร.คมคายก็หวังที่จะปั้นลูกชาย ให้สู้อย่างเต็มที่เช่นกันก่อนที่จะไปวิเคราะห์ว่าใครเป็นใครเนี่ยผมไปดูตัวสอดแทรกก่อนนะครับตัวสอดแทรกในเขตเลือกตั้งที่หกเนี่ย มาจากพรรคพลังประชารัฐส่งสิบเอกวิทนโชติเมืองปักพื้นฐานเดิมเป็นสอบจครับเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เคยเป็นทั้งมือซ้ายมือขวาให้กับดร.คมคายอุดรพิมพ์นายกอบจ แต่การเมืองเนี่ย จะว่าไปแล้วมันก็หอมหวานนะพี่หมูโอกาสมาก็ต้องลงกันหน่อยต้องลองเช็คเรตติ้งตัวเองก็เลยตัดสินใจลงดังนั้นเรื่องของการหั่นคะแนนอาจจะเกิดขึ้นกับพรรคภูมิใจไทย
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งในเมื่อลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแหวนสองวงมาชนกันอย่างเงี้ย
อืม
แหวนวงไหนจะประสบความสำเร็จก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับฐานมวลชนขึ้นอยู่กับความตั้งใจแล้วก็ส่วนหนึ่งแหละครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยคงจะตัดสินใจแล้วก็เลือกแล้วว่าใครเป็นใคร ดังนั้นในเขตเลือกตั้งนี้ก็คงที่จะสู้กันหนักไม่ว่าจะเป็นเขตเลือกตั้งที่หกของจังหวัดมหาสารคาม รวมไปถึงเขตเลือกตั้งที่สามที่มีอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เป็นฐานใหญ่นะครับว่าใครจะเป็นใครซึ่งถ้าเกิดว่าถามว่าฟันธงไหมในเขตนี้หรือในทั้งหกเขตเลือกตั้งผมก็ยังมองว่า จังหวัดมหาสารคามเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็น่าจะได้ทั้งหมดทั้งหกเขตครับพี่หมูครับ
อืมโอ้โหวันนี้ไม่มีห้าบวกหนึ่งเลยนะหกเลยนะพี่เปาฟันธงหกเลยนะฮะ
ครับ คือคือคือถ้าถ้าจะสอดแทรกเข้ามาเนี่ยภูมิใจไทยจะสอดแทรกเข้ามาเนี่ยชนะ
อืม
ก็ถึงขนาดว่าจะต้องหามลงเลย
ต้องดีกากันเลยแหละนะฮะ
เอ่อหามลงเวทีเลยคือต่อยเสร็จแล้วก็นอนลงไปเลยอย่างเงี้ย
ต้องเอา สาหัสเลยนะ